สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องกำไรขาดทุนค่ะ โดยวันนี้เราก็จะมารู้จักความหมายของคำว่ากำไรกับคำว่าขาดทุนก่อนนะคะ จะยังไม่ได้มีการคำนวณใดๆนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะเรามาดูเฉลยการบ้านนะคะของคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่คุณครูได้สั่งการบ้านไปค่ะ อ่านี่ก็คือข้อที่สามในหน้าหนึ่งร้อยสี่นะคะ ดูว่าตัวเองทำถูกหรือเปล่านะคะ ถูกก็ขีดถูกได้เลย ผิดก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ อ่า แล้วก็อีกหนึ่งข้อค่ะ ก็คือข้อสี่ค่ะ ข้อสี่หน้าหนึ่งร้อยสี่นะคะ ถูกก็ขีดถูก ถ้าผิดก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะ อืม อ่า ทีนี้ข้อนี้นะคะ นักเรียนเขาจะมีพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเขาบอกว่าทางร้านเนี่ยลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของราคาที่ติดไว้นะคะ ตัวอย่างที่ครูให้ไปเนี่ยมันจะจบแค่นี้เนาะ ก็คือทางร้านเนี่ยติดราคาไว้สิบ อ่า ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าทางร้านเนี่ยลดราคาให้ หนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ เราก็จะถึงทำถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือร้านลดราคาให้ หนึ่งร้อยห้า บาท แต่เขาถามต่อว่าร้านค้าขายแว่นตากี่บาท อ่า ก็คือ อ่า ก็คือว่า หนึ่งพันห้าสิบ บาทเนี่ยเขาลดให้ หนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ แล้วเขาอยากทราบว่าขายกี่บาทนะคะ เราก็แค่เอาไปลบกัน อย่างเช่นถ้าครูบอกว่า ครูอ่ะขาย ครูติดป้ายขายปากกาไว้ สิบ บาท อ่ะ ครูติดป้ายขายปากกาไว้ สิบ บาท แต่ครูลดให้เธอ สอง บาทนะ อ่ะ ครูลดให้เธอ สอง บาท แปลว่าสิ่งที่เธอรู้ตอนนี้คือราคาปากกา สิบ บาท แล้วครูก็ลดให้เธอ สอง บาท แล้วครูถามว่าแสดงว่าครูขายปากกาให้เธอกี่บาท แล้วก็แค่เอา สิบ มาลบสอง ก็คือครูขายปากกาให้เธอ แปด บาทนั่นเองนะคะ แบบเหมือนข้อนี้เลยเนาะ อ่า ทีนี้วันนี้เรามาเรียนเรื่องกำไรขาดทุนค่ะ เป็นความหมายของกำไรแล้วก็ขาดทุนนะคะ อ่า ดูภาพ ทุนคืออะไรนะคะ ทุนคือราคาสิ่งของที่เราเนี่ยซื้อมานะคะ บางคนเนี่ยก็เรียกว่าราคาซื้อ หรืออาจหมายถึงจำนวนเงินที่ใช้ในการลงทุนนะคะ นี่คือทุนนะคะ ทีนี้คนเสื้อแดงเนี่ยค่ะ ซื้อต้นไม้มาราคาต้นละ สิบ บาท แต่พอเอามาขายค่ะ ขายต้นละ สิบเอ็ด บาทนะคะ แสดงว่าราคาทุนหรือราคาที่ซื้อมาเนี่ยคือ สิบ บาท แต่ราคาขายนะคะ ราคาที่ขายออกไปเนี่ยคือขาย สิบเอ็ด บาทนั่นเองนะคะ แสดงว่าต้นทุนก็คือ สิบ บาท ขาย สิบเอ็ด บาท ได้กำไรต้นละ หนึ่ง บาทนะคะ อันนี้คือกำไรเนาะได้กำไรต้นละหนึ่งบาท อีกกรณีหนึ่งค่ะอ่ะ ซื้อมาสิบต้นราคาหนึ่งร้อยบาทขายไปสิบต้นก็จะเป็นเงินหนึ่งร้อยสิบบาทก็คืออันนี้แหละนะคะซื้อมาเนี่ยราคาต้นละสิบบาทแล้วก็ขายไปสิบต้นซึ่งเขาขายต้นละสิบเอ็ดบาทเขาก็จะได้เงินทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบบาทเนี่ยเขาบอกว่าเขาขายไปต้นละสิบเอ็ดบาทนะคะดังนั้นเขาก็เลยได้เงินทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ แสดงว่าเขาเนี่ยได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ หรือกำไรร้อยละสิบนะคะหมายถึงทุนเนี่ยหนึ่งร้อยบาทขายได้กำไรสิบบาทนะคะ ถามว่าแล้วราคาขายล่ะขายไปเท่าไหร่ก็ขายไปหนึ่งร้อยบวกสิบบาทนั่นเองนะคะก็จะได้เงินเป็นหนึ่งร้อยสิบบาท กำไรคืออะไรคะกำไรเกิดขึ้นเมื่อขายของได้เงินมากกว่าทุนอ่าก็คือ อย่างผู้หญิงคนนี้ก็คือลงทุนไปหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมแต่พอขายได้ทั้งหมดน่ะขายได้หนึ่งร้อยสิบบาทแปลว่าได้กำไรสิบบาทนั่นเอง แต่ถ้าเขาเนี่ย ซื้อมาเนี่ยแหละซื้อมาต้นละสิบบาทพอปรากฏว่า ขายไปสิบต้นได้เงินมาเก้าสิบบาทเป็นไงลูก ซื้อมาร้อยหนึ่งนะคะสิบต้นเนี่ยซื้อมาหนึ่งร้อยบาทขายไปจนหมดเลย ได้เงินมาเก้าสิบบาทหมายความว่าเขาขาดทุนเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่า ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือขาดทุนร้อยละสิบนั่นเองหมายถึงว่าทุนหนึ่งร้อยบาทเนี่ยขายขาดทุนสิบบาท แล้วถามว่าแล้วขายไปเท่าไหร่ล่ะอ๋อขายไปหนึ่งร้อยลบสิบบาทก็คือขายไปเก้าสิบบาทนั่นเองนะคะ ขาดทุนเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อขายของได้เงินน้อยกว่าทุนนั่นเองค่ะ อ่ะ เปรียบเทียบง่ายๆเอาแบบตัวเลขง่ายๆเนาะก็กำไรขาดทุนก็คือครูอ่ะซื้อปากกามาสิบบาทแล้วครูมาขายต่อถ้าครูขายปากกาแท่งเนี้ยได้ราคามากกว่าสิบบาท แปลว่าครูได้กำไรกำไรก็คือ หักออกจากสิบบาทเหลือเท่าไหร่นั่นคือกำไรแต่ถ้าครูซื้อปากกามาสิบบาทแล้วครูขายแปดบาทแสดงว่าขาดทุนไปสองบาทนั่นเองนะคะ ทีนี้เป็นแบบฝึกหัดที่เป็นงานภาระงานในวันนี้นะคะหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดค่ะ เขาให้บอกความหมายของสิ่งที่กำหนดให้ต่อไปนี้ค่ะข้อหนึ่งนะคะกำไร เก้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรค่ะกำไร เก้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุนหนึ่งร้อยบาทขายได้กำไร เก้าบาท แสดงว่าขายไปหนึ่งร้อยบวกเก้าเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าบาทก็คือ ก็คือหมายความว่า เราอะซื้อมาร้อยหนึ่งแหละเป็นเงินทุนนะคะแล้วเราก็ได้กำไรเก้าบาทแปลว่าของชิ้นเนี่ยเราขายในราคาเต็มๆเนี่ยคือขายไปหนึ่งร้อยเก้าบาทซื้อมาหนึ่งร้อยขายไปหนึ่งร้อยเก้าบาทก็คือได้กำไรเก้าบาทนั่นเอง ข้อสอง ขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุน หนึ่งร้อย บาท ขายขาดทุน สิบสี่ บาทนะคะ แสดงว่าขายไปเท่าไหร่ล่ะ ก็ขายไป หนึ่งร้อยลบสิบสี่ บาท เท่ากับ แปดสิบหก บาทนะคะ ก็คือว่าซื้อมาร้อยหนึ่งขายไป แปดสิบสี่ นะคะ ก็แปลว่าขาดทุนอยู่ สิบสี่ บาทนั่นเอง เงินหายไป สิบสี่ บาท อ่ะ ต่อมา เป็นข้อสองใหญ่ในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้ พิมพ์ซื้อผ้าเช็ดหน้าราคา หนึ่งร้อย บาท นำไปขายได้กำไร ยี่สิบ บาท พิมพ์ขายผ้าเช็ดหน้าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ขายผ้าเช็ดหน้าเนี่ยได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอบง่ายๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคาผ้าเช็ดหน้าเนี่ยมัน หนึ่งร้อย นะคะ ขายได้กำไร ยี่สิบ บาท ง่ายๆเลยก็คือขายได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ เพราะว่าทำไมมันถึงง่ายคะครู เพราะว่ามันราคาเริ่มต้นมันคือ หนึ่งร้อย แต่ถ้าตรงเนี้ยไม่ใช่เลข หนึ่งร้อย มันจะยากแหละ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เลขตรงเนี้ยเป็น หนึ่งร้อย นะคะ ก็ตอบได้เลยนะคะ อีกข้อนึงค่ะ ตัวอย่างหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด ร้านค้าซื้อแก้วน้ำพลาสติกมา หนึ่งร้อย ใบ แต่พบรอยตำหนิจึงขายให้ลูกค้าขาดทุน สามสิบ บาท ร้านค้าขายแก้วน้ำพลาสติกขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ตอบเลย ขายแก้วน้ำพลาสติกขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ง่ายๆนะคะ อันนี้ไม่ค่อยยากนะคะ แล้วก็มีภาระงานแค่หน้าเดียวคือหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด นะ ก็เหลือให้ทำไม่เยอะนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยทำมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าครูมาเฉลยให้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ